เก็บผักหวานครับพี่น้องครับ อวบๆดกๆกันเลยครับผม เก็บผักหวานป่า ต้นนี้อายุสองปีครับผมปลูกปีหกห้า สองปีบริบูรณ์ได้กินนะครับ ก็ให้ปลูกให้ถูกวิธีนะครับได้เก็บกินแน่นอนครับผม อ่าเก็บเป็นรุ่นไปครับผม อ่าอันนี้ใบส้มพุ่ม อันนี้เก็บไปหนึ่งรอบนะครับแตกมาสองยอด เก็บไปเรื่อยๆแล้วครับผม นี่ครับเพิ่งเก็บไป รอบหนึ่งแตกมาสามยอด นี่ก็จะเป็นตุ้มตาใหม่นะครับตุ้มตาที่เขาจะไว้เก็บยอดตลอดเรื่อยๆนะครับใบปลายเดดทีมนะครับ ใบตัวนี้เดดทีมเพิ่มมองให้มันโป่งยอดนี่เด็ดแค่นี้พอครับบ่ต้องไปรูดใบ เนี่ยใบอื่นก็เอาไว้เลี้ยงยอด ยอดจะได้อวบๆนะครับผม อ่างานนี้เอาไว้แต่งทรงพุ่มนะครับ เก็บแต่ไปปลาย นี่มองที่จะแตกยอดใบนี้ยังอวบอยู่เสียดายเก็บไว้นะครับเก็บไว้เลี้ยงยอด สองปีสองปีได้กิน นี่ครับผักหวานป่าหน้าบ้าน เก็บไปครับผมแห้งเก็บแห้งแตกยอดออกไหม หวบไปเลยนี่ครับฟับ เก็บผักหวานแกงครับ นี่ครับ ดกแห้งครับต้นนี่เบิ้ง ยอด เป็นหลามๆเลยนะครับ สุดยอดนะครับ เก็บครับผม จังหน่อยฝนเลงนี่สิบ่ได้กินนะครับผมก็สิบ่ค่อยแตกยอดได้บัดนี่ ช่วงนี้ยังแรงอยู่ได้เก็บกินเรื่อยๆครับ อ่าแบบนี้ก็เอาไว้เก็บบัดหนาครับผมรอบหนา นี่เขาเก็บแต่แบบนี้ อ่อนๆอวบๆกันเลยครับผม เป็นการแต่งกิ่งไปในตัวนะครับ แต่งทรงผมไปในตัวครับผม โอเคครับผม ครับมายามต้นนี้ครับผม ต้นนี้ทึบเกินไปครับผมพี่เลี้ยงทึบเกินบ่ค่อยแตกยอด แต่สิได้แต่งต้นพี่เลี้ยงเนี่ยครับ ไม่ค่อยออกยอดนะครับได้สามยอดครับต้นนี้ แต่ก็กำลังมี นี่ครับเริ่มแท่งยอดอยู่ แต่บ่ดกด้วยครับผม แสงก็มีส่วนสำคัญนะครับในการแตกยอดผักหวานนี่ครับเดี๋ยวสางออกนะครับกอกงกอกล้วย เบิ่งครับต้นนี้ครับ สุดยอดครับสุดยอด เริ่มแก่ เก็บกินน้ำกับบ่ท่านเบิ่งพี่น้อง เนี่ยครับ นี่ครับผมที่เขาโน้มกิ่งไว้นะครับ เก็บมองได้เขาก็จะแตกยอดมองนั้นนะครับ นี่ครับเก็บผักหวานป่า นี่ครับยอดดกๆกันเลย รวบไปเลยนะครับปึ๊บ นี่ครับ เก็บครับเก็บ เขาสิได้แตกไหมครับผมแห้งแห้งเก็บแห้งแตกยอดครับ ได้สองสามต้นกับพ่อแกงแล้วครับผักหวานป่า แบบนี้โหลดปึ๊บนี่ เก็บเกลี้ยงๆครับข้างบนแห้งโดกครับ นี่ครับ ดกๆกันเลยครับผม ครับ ครับนี่ก็เป็นผักหวานป่านะครับที่เราเก็บมาจากสวนนะครับผม ได้ประมาณนี้ครับผมแกงในหม้อหนึ่งพอดีครับ อ่อนๆเลยครับผม แกงใส่หยังนอครับจังสีแซ่บครับผมนี่ พี่น้องคอมเมนต์ชี้แนะกันเข้ามาได้ครับผม เดี๋ยวหาวัตถุดิบมาแกงใส่กันครับ สวัสดีครับครัวพอเพียงเสนอเมนูแกงผักหวานป่า ใส่หมูสามสันครับผม นี่ครับกำลังเดือดโอะๆเลยครับผม ลูกโดด สิบ่ใส่ผักตูนะครับมื้อนี้ใส่ใบมะกรูดแทนนะครับผมลูกโดดตำพริกตะไคร้นะครับ เป็นเครื่องแกงกับหอมแดงครับผม คนๆนี่ก็จะเป็นน้ำปลาร้านะครับน้ำปลาแดก สุกแล้วครับผมพร้อมเสิร์ฟครับ